สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนโพไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ จะได้แล้วพี่น้อง เด้อ เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขกับน้องเอสโซนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของน้องเอสโซก็เข้าไปนะคะ 0990 ฝันเห็นยายนะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ว่าขี่ช้างนะคะท่านผู้ชม นั่งผ้าเสลี่ยงสีแดงขี่ช้างนะคะ ยายมาหาหลาน เดี๋ยววันนี้จะไปติดตามรับชมนะคะ ว่าน้องเอสโซฝันหรือยังนะคะ แล้วจะไปถามแม่ของน้องเอสโซดูนะคะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปนำกันเลยนะคะ แม่น้องเอสโซเนี่ยเพิ่นเป็นช่างเสริมสวยนะคะ ตัดผมชาย ตัดผมหญิงนะคะ แล้วก็นวดแผนไทยนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปถาม FC นะคะ ผู้ใดที่เข้ามากะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ค่ะ พี่น้องเข้าไปหาน้าไก่ก่อนเนาะ โอ้ มื้อนี้มีลูกค้าบ่มื้อนี้ มาแต่นาบ่น้าไก่
โอ้ย สวัสดีค่ะ FC
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแต่นาติ
มาแต่เลาะน้ำนะ อันค่ะ ไปหดผัก
โอ้ ไปหดผัก
ค่ะ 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 พอดีอัน เป็นจังหวะ
เป็นจังได งวดที่แล้วน้องเอสโซฝันเนาะ
นั่นแหละ อันก็ถืกไป
ย้ำความฝันให้ FC ฟังกะดู น้องเอสโซฝันว่าจังไดเกาะ
โอ้ย กะแม่อุ้ยเพิ่นมาเข้าฝันหลาน มาที่นี่เขาว่าแม่
หันมาแหน่ หันมาจักหน่อยแหน่ FC บ่เห็นนะ
อันแม่อันเอสโซฝัน แต่ว่าแม่อุ้ยมาน่ะชุดขาวเพิ่นว่า
ค่ะ
ขี่ช้างมาแล้วก็เพิ่นก็หันหลังขึ้นช้างไปเลย เพิ่นว่ามาบอกว่าหลานกันเด้ เพิ่นว่า เออ เอสโซหลานกันเด้ เพิ่นว่า เพิ่นมาบอกจั่งซั้นแล้วก็หันหลังขึ้นช้างไปเลยเนาะ เพิ่นก็ใส่ชุดขาว เพิ่นก็จั่งซั้นแหล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้แล้วเพิ่นว่าแม่อันฝัน เพิ่นว่า
ได้ยินฮอดว่าอันผ้าเสลี่ยงสีแดงพุ้นเด้อเพิ่นเว้า
นั่นแหล้ว ไอ้โจ้ก็เล่าจัดเต็มไปให้ฟังรอบหนึ่ง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เว้ากับตื่น
จับแต่จุดสำคัญ
จับแต่ตื่นตา
จับแต่ว่าเอาตัวใดเนาะ พอดีว่าอันไปถามผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่า เอาขี่ช้างมันตัวใดล่ะ อันพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเพิ่นว่าเก้าเนาะ
ค่ะ
ข้อยก็เลยตีใส่อีแม่ไปห้องกระต่ายเสียบางหัน ข้อยก็ว่า เฮ้ย ศูนย์ตัวเนาะ ข้อยว่า ข้อยก็ โอ้ย ข้อยก็จับใส่ 0990 โลด ถืกว่า
ก็เลยมีโชคเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แสดงว่าน้าโอกะตีเลขเก่งอยู่ ว่าผู้เฒ่านี่เป็นเก้า ตายนี่เป็นศูนย์ แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ รอบนี้
ได้ยินข่าวว่าน้าโอกถืกมาหลายงวดแล้วเด้ค่ะ แม่นบ่
อันถืกอันซ้อนกันหลายงวดแล้วค่ะ เอฟซี สามงวดแล้ว บ่ได้บอกพี่ตัง เพราะมันถืกหน่อยนะ ก็เลยอันบ่ได้บอกเพิ่น
ค่ะ บ่ได้ซื้อหลาย
ตั้งแต่ 16 61 มีหยังมาตั้งแต่ 83 ตั้งแต่มีหยัง มีหยังก็ แล้วไหลหลุดมา
ตั้งแต่พัดยายเสีย นั่นล่ะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่พัดยายเสียเจ้าก็เลยมีโชค สี่งวดติดบ่
แม่น ถืกก็อัน 83 เนาะ ถูกอีแม่ตายนะ ค่ะ แล้วก็จุดธูปแล้วก็เคลื่อนศพอีแม่ไปถิ่มเนาะ ไปเผาแล้วหยังก็ ข้อยก็ซื้อมา
คนก็ถืกหลายอยู่เด้
อันแล้วช่วงที่อันจุดอันที่เคลื่อนศพน่ะนะ ห้องเที่ยง ห้องบ่ายนั่น
ห้องพิเศษลาว 404 ตอนนั้นเขาเจ้าก็ถืก
ตั้งแต่นั้นก็สิถืกมาพร้อมเนาะ
แม่น
ซุมอันเอฟซีเพิ่นติดตามเจ้านะ
ค่ะ
เขาก็สิถืกมาหลายงวดแล้ว
วันนี้งวดนี้น้องเอสโซเพิ่นฝันบ่น้อ
อันลูกจักฝันบ่ฝันดอก บ่ทันได้ถามอยู่ เอฟซี
บ่ เอสโซมาหาเอฟซีแหน่ ฝันไป มาเว้าสู่เอฟซีฟังแหน่ ฝันละบ่ แน่ อาบน้ำอยู่ว่าซั่น เอาอาบน้ำจังมาเว้าสู่เอฟซีฟังแหน่
ถ้ามีตัวเด็ดให้เอฟซีก็
ค่ะ
ท่านได้ถามเอสโซ
ต้องถามลูกชายเนาะ ปกติน้องเอสโซนี่จะเป็นคนมีเซนส์จักหน่อย
ฝันบ่ช่วงนี้ลูก นี่
น้องเอวบ่ฝัน อันน้องเอว
แต่ว่าเดือนมกรานี่ อันข้อยเคยถืกเด้ เอฟซี ถืกอัน 16 61 เป็นวันครูแล้วก็ลองซื้อเบิ่ง ถืก
ค่ะ
16 ปีกายนี่ถืก เคยถืก 16 นี่นะ ถืกซื้อเดือนอันนี่มันเป็นวันครูบ่
มกรา
นี่มันอีกจัก 4-5 มื้อ
มันสิเป็นวันครู
แม่น วันครู ข้อยเคยถืกปีกายนี่ ถืกออก 16 อีหลี
โอ้
แม่น แต่เดือนกุมภานี่ก็ออก 14 เด้อ เคยถืกเด้
ครบรอบ
แม่น ครบรอบ อัน
น้าโอก
เคยถืกปีกายนี่
คิดว่า งวดนี้
คิดว่าสิเอา 16 เดี๋ยวนี้
โอ้ย น้าไก่เพิ่นว่า เคยถืก
เคยถืก
ปีที่แล้ว
ปีกายนี่
ปีนี้มันสิมาอีกซั่นบ่คะ
สิมาอีกบ่ แต่ว่าหากสิซื้อดักไว้อยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เพราะว่าคันเลขไทยเฮาสิออกนี่ก็สิซื้อ 16 พี่น้อง อันเลขอื่นก็เดี๋ยวรอฝันจักหน่อยก็สิซื้อใส่กัน ก็เดี๋ยวได้จังสิบอกอีกดอก
สรุปก็คือว่า งวดนี้น้าไก่เข้ามาแล้วอะ สี่งวดติดติดเนาะ
แม่น
บัดงวดที่แล้วก็เข้า 09 เลขลูกชายฝัน บัดนี้งวดนี้น้าไก่ก็คือสิเอาเลข 16 เพราะว่าเคยถืกแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ เคยถืกที่แล้ว
ไปกลับมาแม่นบ่นี่นะ
แม่น แต่ 61 มันออกไปแล้วเนาะรอบนั้น แต่ว่าสิซื้อ 16 เลย
อ๋อ มั่นใจตัวนี้ 16 ค่ะ ตรงๆ เลยซั่นบ่
เลขไทยเนี่ยนะคะ ว่าสิซื้อ 16 แต่ว่าก็สิ ออกเลขลาวบ่ แต่ก็บ่รู้ แต่ว่าหากก็สิยอดซื้ออยู่เลขลาวก็ได้
อ๋อ คันผู้ใดเบิ่ง คันได้ลงคลิปทันเนาะ
แม่น
คันได้ลงคลิปทันก่อน 2 ทุ่มนะ ไก่ว่าให้เอาตำลาวไว้พร้อมแม่นบ่
แต่ก็ดักไว้ก็ดีอยู่
โอ้ นะคะ กับผู้ใดทำมาเบิ่งในมื้อนี้ คันลงทันตำลาวกับพี่น้องก็เสี่ยงโชคไว้เนาะ
เสี่ยงโชคนำกันไปเอฟซีเฮาหามีโชคกันนำกันเนาะ
นะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 นะคะ สำหรับน้าไก่ 4 งวดติด งวดนี้ชอบที่สุดก็คือ 16
16
61 มันออกแล้วก็เลยจะเอา 16
แม่ถืกไปแล้วรอบนั้น
ค่ะ
61 นั่นเต็มๆ แล้ว
เดี๋ยวรอถามน้องเอสโซก่อนนะคะ ว่า
ค่ะ เดี๋ยวรับชมน้องเอสโซอีกรอบนึง
เอสโซ เพิ่นฝันว่าเนาะ
เพิ่นสิฝันอยู่ดอก เพิ่นมาบอก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเอสโซมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ น้องหยังเกาะ
เอสโซครับ
น้องเอสโซ อ่ะ นี่เด้อพี่น้อง คือน้องเอสโซเนี่ยคือฝันในงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
ฝันเห็นยายนุชแม่นบ่ลูก
ครับ
โอ้ บัดนี้งวดนี้ฝันแล้วบ่
ยังครับ
โอ้ บ่ทันได้ฝัน
ครับ
น้องเอสโซว่ายังบ่ทันได้ฝันพี่น้อง แสดงว่ายังบ่ได้ โอ้ หลายมื้อแล้วบ่ทันได้ได้เลขอยู่ คันซั่นกะสิรอ ปกตินี่ฝันบ่เอสโซ
บ่ครับ ไม่ครับ นานๆ ที
นานๆ ทีค่อยฝัน
ครับ
แต่ฝันนี่จำได้เลย อ๋อ อันนี้ก็คือสรุปบ่ฝัน ให้เอฟซีรอ รอแม่นบ่ลูก ให้มามื้อใดอีก ให้มาถามวันไหน
ไม่รู้ครับ เดี๋ยวฝันก็บอกแม่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวถ้าฝันก็บอกแม่เนาะ อ่ะ สรุปก็คือไม่ฝันนะคะ น้องเอสโซ อ่ะ บอกเอฟซี บอกอันนั่นเนี่ย บอกเอฟซีเนี่ยมีอันตัวเลขมงคลเลขโชคลาภบ่
บ่ครับ
ไม่มีอ่ะพี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยัง ไปเอาตัวเลขของน้าไก่ อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝันจังใดจังสิมาถาม นวลกะอธิษฐานบอกให้แม่อุ้ยมาหาแหน่เด้อ
ครับ
ครับผม เออ ครับผม เอาตัวเลขของน้าไก่นี่แหละเนาะ น้าไก่
ฮะ
ถามเอสโซแล้วบ่ฝันว่าซั่น
เปิดไฟ
บ่เป็นหยัง
ค่ะ อันว่าจะได้ก็ค่ะ เอฟซี
สรุปแล้วก็คือเอสโซว่าบ่ฝัน
โอ้ กะ
เพิ่นว่าคันฝันจังสิมาบอกเจ้า
ยังบ่ได้แล้วก็แต่ถ้าเอสโซฝันก็เฮาก็รอลุ้นเลขไทยพุ้นล่ะ แต่ว่าเลขน้าไก่ก็คือบอกกันล่ะค่ะ อันสิซื้อ บ่แรกนี่สิซื้ออัน 16 ดักไว้เนาะ ข้อยคิดว่าซั่นเนี่ย
มันบ่ทันแล้ว เอฟซีนี่มันเป็นทุ่มแล้ว ข้อยลงบ่ทันเลยล่ะ ทุ่มเป็นทุ่ม 2 ทุ่มแล้วมันลงบ่ทันแล้ว เอาตำไทยไปเลย
โอ้ ตำไทยไปเลย
ค่ะ อ่ะก็สรุปนะคะน้าไก่นะคะ เอสโซไม่ฝัน
แม่น
ก็เลยเอาเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
16
16ค่ะ ฝาก FC ซื้อนำแหน่
ค่ะ
หาถึงนำกัน
อ่ะจะได้ขอบคุณน้าไก่หลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่น้องเฮาก็กลับบ้าน ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ